ครับพ่อแม่พี่น้องเฮาครับ มื้อนี้ขอสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิมาเล่า โอ้ย มื้อนี้นะครับ เจ็บใจหลายครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่ามาไถนาครับ ช่วงมาไถนานี่สวนกันกับผู้เพิ่นขับรถไถ สวนกันกับผู้เพิ่นออกรถใหม่ครับพี่น้องเฮานะครับ แต่ว่าบ่เว้าดอกว่าแม่นผู้ใดนะครับ แต่ว่าก็ไทบ้านเจ้าของนี่แหละนะครับ ไทบ้านใกล้ชิดนี่แหละ เห็นว่ารถเฮานะครับพี่น้องเก่าครับ เห็นว่ารถเฮาเก่า รถเฮาฮ้างครับ จั่งผานหน้าจั่งซี้มันก็เค็มครับพี่น้องนะครับ เค็ม ถืกน้ำถืกใน ล้างดีโพดพี่น้อง ทางล่างนะครับ ทางล่างนี่ล้างดีโพด แต่ว่ามันน้ำเค็มครับ ไปบุกทุกหม่องทุกบ่อนครับ ก็ไถหางวดมันครับ บัดทีนี้ผานตกมาปีนี้ฮ้างครับพี่น้อง โกนจงโกงจงเป่งครับ แล้วก็มันก็ถามซื้อใหม่อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามันแพงครับ ตกหมื่นกว่าครับนี่ แต่ใบผานนี่นะครับ ก็เลยบ่ไหวครับพี่น้อง ก็เลยใช้ไปก่อนสำหรับช่วงนาปังนี่ มาไถนาปังมันขับรถสวนกันกับเขาเจ้าครับพี่น้องครับ ทีนี้ผู้เพิ่นออกรถใหม่มาครับ เฮาก็ออกได้ปีเดียวครับ ของเขาเจ้าคันใหญ่กว่าอีกต่างหากพี่น้อง พุ้นละรุ่น 50 แรง รุ่นยอดนิยมพุ้นละนะครับ ของเฮามัน 36 แรงครับ แล้วมันก็เก่าครับ มีหม่องซอดหม่องผุหลายแล้วพี่น้อง จั่งบางคนนี่ก็ซอดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับ เพิ่นก็บอกว่าเป็นหยังจั่งบ่ออกใหม่ครับพี่น้อง โอ้ย นะครับ แม่นอยู่ครับ รถใหม่เพิ่นงามอยู่นะครับพี่น้องเฮา แต่ว่าก็ อันนี้รถติดเครื่องอยู่นะครับ เพราะว่ามาไถนาปังครับ ผานหน้าไปเบิดแล้วครับพี่น้อง รอเปลี่ยนแล้วครับ แต่ว่าก็บ่ทันมีเงินครับ หมื่นกว่าครับนี่ บังโคลนหลังครับ บังโคลนหลังสองข้างครับพี่น้อง มันผุนะครับ โคลนหลังสองข้างมันผุครับ มันก็อันละ 4,000 กว่าเนาะพี่น้อง สองข้างก็หลาย แต่ว่าได้ไปปะผุก็ได้อยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ไปปะครับ พอเพิ่นมาเห็นมันเก่าหลายหม่องเนาะพี่น้องเนาะ ซีลก็รั่วจั่งซี้ล่ะครับ ซีลนี่ ซีลแอวมันนี่ ซีลดอกจอกนี่พี่น้อง ดอกจอกรั่วนี่นะครับ เพิ่นมาเห็นนะครับ ยางก็นี่ครับพี่น้อง มันอ้าจังปังจังปิงแล้วครับ แต่เพิ่นก็ฮ้องให้แล้ว ช่างฮ้องให้แล้วครับ เพิ่นก็ว่ามันใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าคันยางก็แพงครับพี่น้อง ยางก็ดีนะครับ มันก็เลยสู้บ่ไหวนะครับ บ่ทันได้เปลี่ยนครับ บ่ทันได้พร้อม เพราะว่างวดอย่างอื่นก็ยังมีนะครับพี่น้องเฮานะครับ ผานก็ไถได้ดีอยู่เด้อครับพี่น้อง ขี่สวนกับรถ 50 แรงใหม่เพิ่นครับพี่น้องเฮา เพิ่นก็ว่าเป็นหยังคือบ่ออกใหม่ มันเก่าแล้วนะครับ โอ้ พี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซี้ก็แม่นความเพิ่นอยู่ครับพี่น้องครับ นะครับ คันเอาไปตีเทิร์นเบิ่งแหน่ล่ะ เพิ่นบ่ให้แพงเด้พี่น้องนะครับ แม่นว่ารุ่นสเปเชียลก็อย่าเด้นี่นะครับ มันบ่ได้แพงครับ ไปตีเทิร์นนั่นครับ บาดนี้รถใหม่มันแพงครับพี่น้อง มันสู้ เฮาเซ็งงวดมาแล้วนะครับ เฮาเซ็งงวดมาแล้ว วิดแล้ว เฮาฮู้นะครับว่ามันเป็นจั่งใดในการเซ็งงวดนะครับ แต่ว่าผู้เพิ่นออกรถใหม่มาไปไถนารับจ้างคือกันกับผมนี่แหละเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าก็เพิ่นว่าเป็นหยังจั่งบ่ออกใหม่ เอาไปเทิร์นเลย เพิ่นว่า ขี่กายพี่น้องผู้ลางคนย่างนำทาง เพิ่นไล่งัวไล่ควายอยู่ เพิ่นก็บอกว่าเอาไปเทิร์นเลย มันบ่แม่นของง่ายๆ เด้พี่น้อง สิเอาไปเทิร์นนะครับ แล้วก็บ่แม่นของง่ายๆ เด้ สิมาเส็งงวดรถรุ่น โดยเฉพาะรุ่นยอดนิยมรุ่น 50 แรงขึ้นไปนี่ก็แฮงแต่สิ ทั้งดอกเบี้ยทั้งหยังแล้วตกเป็นล้านนะพี่น้องเนี่ย เอ้า เฮาสิไหวบ่นะครับ แต่คันนี้บ่ได้แพงปานนั้นเด้พี่น้องนี่ 36 แรงนี่นะครับ เทื่อสิเส็งได้ครับ โอ้ย ไปขอยืดระยะเวลาอีกนะครับ บ่แม่นธรรมดา ฮอดครบกำหนดมันก็เส็งบ่เบิดแล้วครับพี่น้อง มันก็บ่มีเนาะนะครับ ไปขอยืดระยะเวลา ขอไฟแนนซ์เพิ่นเฮ็ดงวดย่อยลงมาอีก มันก็ 6 ปี 7 ปีขึ้นมาดอกตัวบัดนี้นะครับ จากกำหนดแต่เก่าก็ 5 ปี 4 ปี อันนี้เว้าเรื่องของเจ้าของเนาะพี่น้อง บัดนี้พอมันเก่ามา ฮอดยามเก่ามาแล้ว มันก็บ่ทันมีเงินเปลี่ยนครับพี่น้องครับ อย่างอื่นมันก็ได้ใช้ได้จ่ายอยู่นะครับ บัดนี้ผู้เพิ่นขับรถสวนเฮาเพิ่นก็บอกว่า คือบ่ไปเทิร์น ผู้ลางคน อันคัน 50 แรงมื้อเช้านี่เพิ่นก็แฮงแต่ว่า มันเก่าแล้วเอาไปเทิร์น ไถบ่ได้ดอกว่า มันไถได้อยู่พี่น้องนี่นะครับ มันก็ไถได้อยู่เด้นี่ เนี่ย ไถแล้วมันก็โอเคอยู่นี่ คันเฟืองหนาก็จูดออกนะครับพี่น้อง มันรถน้อยนะครับ เพิ่นบ่เข้าใจเฮาดอก แต่ว่าเพิ่นออกใหม่ปีนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งเขาก่อนเด้อว่า เที่ยวฮอดราวๆ 5 ปี 6 ปี คือเฮานี่ สิเป็นจั่งใดเนาะครับ อันนี้คืออันนั้นคืออนาคตนะครับ บ่แม่นว่าสิออกได้ง่ายๆ ครับพี่น้อง คันพุ้นก็เพิ่นก็ไถอยู่ทางพุ้นก็ 36 แรงคือกันล่ะครับนำผมเนาะครับ นี่เพิ่นก็ยังบ่เปลี่ยนใหม่ เพิ่นก็แฮงแต่เงินบ่อึดบ่อยากเนาะ นะครับ นี่พี่น้องครับ มื้อนี้มาไถนาปังครับ มาเว้าเรื่องความในใจให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ ขี่สวนพี่น้องผู้เลี้ยงงัวอยู่ เพิ่นก็บอกว่าเอาไปเทิร์น เอาไปเทิร์น มันบ่แม่นของง่ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ การสิเอามาดาวน์รถแล้วมาเส็งงวดคันใหม่นะครับ ดีบ่ดีคันเอาไปเทิร์นนี่ก็หายไปนะครับ คันใหม่ก็ถูกยึดหายไปคือกันเด้ ห่าลางเทื่อเนาะครับ อันนี้ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก เพิ่นเว้าก็บ่ได้ว่าหยังครับ ก็น้อมรับ พี่น้องหมู่เพิ่นเลี้ยงงัวนำทางก็น้อมรับ ขี่สวนเพิ่นมานะครับ บ่มีผู้ย้องเฮาจักคนดอกพี่น้อง ว่าเฮาเส็งงวดรถเบิดมาได้จั่งใด บ่มีผู้ถามเฮาดอกว่าไถรับจ้างได้รถมา มันบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง จักหายืมไสมาแหน่เด้นะครับ อันเว้าคือว่าเนาะ ผมเว้าสู่ฟังพี่น้อง บ่ได้เว้าขี้ร้ายเจ้าของ ขายเจ้าของดอก ระยะออกมางวดปีแรกขยันคักคือหยังนี่นะครับ รถก็บ่ทันหลาย ไปรับจ้างได้เงินเป็นแสนเด้อพี่น้อง เหลือหักค่าน้ำมูกน้ำมันก็ 70,000 นะครับ ปีนั้นปีแรกๆ นั่นนะครับ มันก็บ่พองวดเด้ งวดมัน 120,000 ครับนี่ ตอนซื้อนั่นดาวน์บ่หลายนะครับ มันก็ 120,000 พุ้นนะครับ บัดนี้คันแม่นบัก 50 แรงนี่บ่ 150,000 160,000 พุ้นติพี่น้อง คันแม่นอันซุมื้อนี้ว่านะครับ บัดนี้ทุกมื้อนี้บัดรถแฮงรถหลายเด้ แฮงรถหลาย การรับจ้าง หน้ารับจ้างของเฮาก็ประมาณเก่าหรือว่าลดน้อยลง เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ออกรถมา เพิ่นก็ไปไถให้กันจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็เอารถพี่น้องซอยเส็งงวดซอยกันไปคันนั้นคันนี้ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นเด้ครับ นี่นะครับ นี่คือเว้าสู่ฟัง มันยากกว่าเก่าพี่น้อง การสิดาวน์รถในสมัยซุมื้อนี้ การสิมาผ่อนงวดมันยากกว่าเก่า เพราะฉะนั้นแล้ว คันเก่านี่ก็รอจังหวะมีเงินก็จั่งเปลี่ยนเอาก็ได้ดอก ผานมันกับอันนั้นก็ไปปาผู้เอาก็ได้ คำว่าสิเปลี่ยนใหม่คือสิยากอยู่ดอกสำหรับผม เพราะว่าผ่านประสบการณ์มาแล้ว โอ้ย ปีหนึ่งนี่บ่ได้ยืมเพิ่นปานใดนะครับ มีเงินเก่าเจ้าของเหลือ กับไถนาหาค่าน้ำมูกน้ำมันออกแล้ว แต่กี้น้ำมันก็แฮงแต่ถืกเด้บัดนี้ ยังเหลือแค่ 70,000 แหมพี่น้อง ไถบ่ได้อยู่ได้เซาแหมนะครับ บัดทีนี้ระยะปีที่ 2 นี่ก็ยืมนาย ก กับพี่น้องเจ้าของนี่แหละ ฮอดปีที่ 3 มาก็ยังบ่ได้เส็งนาย ก เบิดอยู่ ก็ไปยืมนาย ข อีกกับพี่น้องเจ้าของนี่แหละ บาดฮอดปีที่ 4 มันเบิดหม่องยืม มันตันครับบัดนี้ เพราะว่าอันเก่าก็บ่ได้เส็งเขาเจ้าหมดบัดนี้ มันตันนะครับ บืนจักกู้ไสแหน่แล้วบัดนี้ ธ.ก.ส. จากเป็นหนี้อยู่แค่แต่ก่อนนี่ก็หลักหมื่น เดี๋ยวนี้มันก็หลักจักแสนแล้วพี่น้องบัดนี้ บ่ได้ว่าเป็นนำรถคันเดียวเด้ เพราะว่ารายจ่ายอันอื่นเฮามีหมดซุอย่างซุแนวครับพี่น้องเฮานะครับ นี่สำหรับรถนี่คันนี้มันดีคักแล้ว เดี๋ยวก็ซ่อมก็แต่งเอา อันนี้มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาผู้อยู่ไกลฟัง ย้านผู้อยู่ใกล้ได้ยินเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิว่า ผัดเพิ่นคือสิเส็งได้จั่งซี้นะ ผมก็เลยบ่อยากเว้าไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดก็เส็งได้ก็ย้านแม่นดึงมาคือกันละ ย้านไปหาดึงนำผู้นั้นผู้นี้มาคือกันล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เส็งได้ก็ได้ นอกจากผู้สิมีนาเจ้าของหลายๆนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดนาขายข้าวเอาจั่งซั้นก็โอเคอยู่ อันบ่ว่าดอกครับ ได้แน่นอนล่ะแนวนั้น ครับ มาจ่มให้พ่อแม่พี่น้องฟังมื้อนี้ รถเก่าไอ้หนุ่มรถไถนี่ล่ะ เก่าก็อดสาเอาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้มีรถเก่าคือผมนี่ก็หาแนวเปลี่ยนแนวซ่อมเอาคือเอาล่ะ ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังนะครับ ว่าคนท้วงว่าจั่งใดสำหรับยามขี่รถไกลเพิ่น หรือว่ายามขี่รถสวนรถใหม่เพิ่นครับ โอเคพี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อที่เป็น FC นะครับ เดี๋ยวนี้ FC เฮาก็หลายนะครับพี่น้องครับ เฮาสิมีหลายเรื่องหลายแนวมาลงสู่ฟัง มีอันใดก็สิจ่มสู่ฟังนะครับพี่น้อง สาระดีๆก็มี สาระบ่ดีก็เอาฟังไว้เป็นสนุกสนานไปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ